สวัสดีค่ะ Ray Dalio ผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates นะคะเอ่อเขาออกมาเตือนเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจ ฟังดูอืมน่ากังวลเหมือนกันนะคะ
ครับ น่ากังวลจริง ๆ ครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเจาะลึกแนวคิดจากบทสัมภาษณ์แล้วก็หนังสือของเขาค่ะ ไม่ใช่จะมาตอกย้ำความกลัวนะคะ แต่เหมือนอยากจะสกัดเอาแนวทางดีๆ ค่ะ
ครับผม
เอาคำแนะนำที่ปรับใช้ได้จริง โดยเฉพาะกับนักลงทุนทั่วไป หรือว่าคนที่อาจจะกำลังอืมต้องการกำลังใจในภาวะแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ คือคุณ Ray Dalio เขาชี้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันน่าห่วงเพราะมีแบบ สาม ปัจจัยใหญ่ ๆ ที่ไม่ค่อยเกิดพร้อมกันนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
ครับหนึ่งก็คือหนี้สินที่สูงมาก ๆ ของสหรัฐนะครับสองคือความขัดแย้งในประเทศที่ค่อนข้างรุนแรง
อืม ค่ะ
และ สาม ก็คือการเอ่อการผงาดขึ้นมาของคู่แข่งอย่างจีนกับรัสเซีย ปัจจัยพวกนี้มันทำให้เศรษฐกิจโลกแบบเปราะบางมากครับ
แล้วที่เขาพูดบ่อยๆว่า